44,000 นี่คือไม่ปกติครับโลกมันไม่ปกติเป็นทรัพย์สิน นะเว้นแต่ว่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะแข็งขึ้นทองถึงจะร่วง นี่เรื่องจริงนะ เอาเข้ามากันเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นเจ้าทั้งหลาย นะ เราจะดูดวงกันสวัสดีครับคุณรันจัดของขวัญและถามได้เลยนะคุณรันจะถามอะไร นะ เข้ามากันได้ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นขอบสวัสดีครับขอบคุณครับสำหรับหัวใจส้มจัดมานะถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นนะแต่หรือจะถามมาก็แจกของขวัญมาคนละชิ้นเลยนะ ถ้าจะถามไพ่เทพพลังจิตก็จัดมา
อันนี้ไปปักหมุด นะ
เดี๋ยวดูก่อนนะปักหมุดยังไง
เห็นยัง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
กดแช่ไปอ่ะ
อ่ะมาแล้วกดแชร์แล้วปัก